กินตือฮวนอีกแล้วครับท่าน อาหารเช้าวันที่ 4 มีนาคม 2567 นี่ ตือฮวนชามละ 50 ข้าวเปล่า 6 บาท ร้านเพ้งโภชนา สาธุประดิษฐ์ ใกล้คลินิก เยื้องตลาด ว2 ว2ดูละครด้วย กระดูกต้มแซ่บ กระดูกอ่อน
ไว้เป็นไง
ลาบเป็ด คอหมูย่าง 3 อย่าง นี่ก็หลายตังค์แล้วเนี่ย
500ไม่คืนมาช่วยงานไป ช่วยกันออกไม่มีแล้วหมด
ร้านอะไรวะ ไฝทอง ใต้สะพานพระราม 4 หน้าวัดบางจาก วันที่ 27 พฤศจิกา เอ้ย พฤษภาคม 2566 ว2 ว2
อ๋อ ร้านว่างว่างลงทุนไหมคะ บ้านว่างลงทุนไหมคะ
คาปูชิโน่ 55 เย็น เนี่ย นี่ 18 มีนา 2561 ทุกคนเนี่ย โต๊ะไม่ว่างนะ ต้องรอคิวนะ รอให้รู้
แล้วไงอ่ะ
อาหารเช้านี้
ไม่ตอบมาขอให้
วันที่ 30 มีนาคม 2565 ที่บ้านซอยนภาศัพท์ สุขุมวิท 36
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเสียจริง
อะไรบ้างดูเอาเอง
แม่เขาอยู่แล้ว บางทีอาจจะ
นี่หูหมูชิ้นละ 10 บาท ซื้อเมื่อวานกินไม่หมด
เขาอาจจะ
คอหมูย่าง 80 บาทไงเลย
อร่อยด้วยแหละ
เสื้อผ้าแบรนด์เนม
แถวประชาอุทิศ
คุณต้องระวังนะครับ
ซื้อหนูนา มาจากอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก 3 ตัว 200 บาท ไม่ถึงกิโลหรอกนะ 3 ตัว มันขายเป็นกองนะ หนูนาบ้านนานครนายก วันที่ 9 มกราคม 2565